ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft ที่ mod โปเกมอนนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ไปจับโปเกมอนเลเวล30 กว่าๆครับโดยการเอามือทุบนี่แหละแล้วก็จับแม่งเลยครับ แล้วก็เอาโปเกมอนเลเวลต่ำๆเนี่ยเก็บไว้ก่อนครับ ตัวนี้เลเวล18เอามาดีไหม ไม่เอาอ่ะเก็บไว้เลยครับ โอเคได้ตัวเลเวล36กับ34มาครับ ติดบั๊กตรงนี้อีกละ อ่ะ เดี๋ยวจะไป market ครับ รู้สึกว่า market อยู่ข้างบนครับ ข้างบนเป็นล็อกยิมด้วยครับเดี๋ยวเราจะ เป็นยิมหินนะครับเดี๋ยวจะไปจับ monster น้ำมานะครับ เดี๋ยวสูงๆหน่อยครับเดี๋ยวว่าต่ำๆไม่เอาแล้วครับ ขี้เกียจเวลครับ market ให้อยู่ตรงนี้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  อ้าวไม่ใช่ ไหนวะ จะไม่ผิดอยู่ข้างบนข้างบนเป็นยิมด้วยว่ะ ตรงข้ามกับโปเกมอนเซ็นเตอร์ โปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงข้ามก็จะเป็น banker นี่ล่ะ chapter เอาเวละ market อยู่ไหนวะ ลืม เอ๊ะจำได้แถวๆนู้นไม่ใช่เหรอวะ นั่นฝนตกครับฝนตก มันเป็นปัญหาต่อคอมผมแล้วครับแค่ฝนตกครับ อ๋ออีเฟลเวอร์อเวอร์ เฮ้ยเจอแล้ว market ก็คือว่าเมื่อกี้เดินไปเดินมาครับผมเดี๋ยวเราจะตัดไปดูครับว่า ผมไปไหนมาครับผมไปจับ monster พวกนี้มาได้ไงครับ เจอแล้ว โอเค เจอโปเกมอนแปลกๆแล้ว ต้องจับครับมันไม่ได้ครับ ถึงโปเกมอนเราจะตายหมดทุกตัวก็ช่างครับ เราใช้มือนี่แหละจับ โอเค จับเลย ได้เถอะอย่าแตกนะอย่าแตกนะ อย่าแตกนะ เย้เลเวล36โอเคโอเค ปิกาจู โอ้เลเวล7เอง ไม่ได้ต้องหาตัวเลเวลสูงๆต้องหาตัวเลเวลสูงๆเลเวล26ไม่เอา เราใช้โปเกมอนตัวเมื่อกี้ครับผม ตอนนี้เราจะจับโปเกมอนอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้แหละเลเวลตั้ง34นะ เลือดน้อยแล้ว โปเกบอลจับ ต้องได้สิ ได้สิ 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 เย้ได้มาแล้วครับ โอ้ตอนนี้มีโปเกมอนครบแล้ว6ตัวครับ เดี๋ยวเอาเนียสไปฝากกันแล้วกัน เนียสเล็กน้อยครับ โอเค ขายของครับที่ได้มาครับ คือว่าไปเดินเล่นเฉยๆครับ โอ้ Moon Ball มาจากไหนวะ Heavy Ball เฮ้ย มาจากไหน เฮ้ย ยังเจ๋งเลย โอเค เอามาแลกก่อนครับ นี่ครับผม โอเค ตัวนี้ใช้การไม่ได้ครับ Ender Pearl ปลาแลกได้ไหม ไม่ได้ สติงแลกได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ได้มาตอนไหนวะ เดินไปเดินมาอาจจะเดินไปเก็บได้ครับ potion ไม่ซื้อครับ stone ไม่ซื้อ ซื้อแต่โปเกมอนเท่านั้นครับ ซื้อมาเยอะๆครับ7ลูกครับ มันต้องใช้ครับ7ลูก แล้วก็ เอ้ยก็สนดักเอาไปทำอะไรวะ เดี๋ยวจะ ไปลองดูที่ยิมกันละกันครับ ยิมมีอะไรหรือเปล่า โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ้า เหยียบ อ้าว โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดูครับ แม่งรั้วตั้งไงวะเนี่ย ไปโปเกมอนยิมครับ อยู่ข้างบนครับ ฮู้ฮู้ฮู้ไปเลย ไปเลย ไปเลย ลุยกันครับ มี3ตัวพอครับ ตัวที่เหลือมันเลเวลต่ำครับ โปเกมอนยิม นี่เป็นยิมแรกครับโอเค Ender Chest ครับที่ผมมาหลักๆคือเอาของมาเก็บนั่นเองนะครับ หลักๆเลย เข็มทิศเก็บไว้ครับเดี๋ยวหลงครับ แล้วก็ขนนกเก็บไว้ครับ gunpowder ไม่ได้ใช้ครับ ไอ้พวกนี้น่าจะเก็บไว้ครับเพราะว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค <coughs> พักฟื้นอีกหน่อยหนึ่ง มี3ตัวครับเดี๋ยวเราจะจับตัวเลเวล30ขึ้นไปครับผมเลเวลต่ำๆเราไม่จับแล้วครับผม โอเค ไปทางไหนวะ เราจะเดินวนๆในแถวนี้ดูก่อนครับว่าไปทางไหนได้บ้าง สำรวจพื้นที่ครับ โอ้ทางตัน ทางตันโอ้ย แสดงว่าเป็นตรงกลางชัวร์ ตรงกลางชัวร์ชัวร์ชัวร์ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาโปเกมอนออกมาสิ ไม่ได้ ไม่เห็นมีอะไรเลยแสดงว่า เจ้าของยิมไม่อยู่ครับ ไป เอ้ยปุ่มอะไรวะ อ้าวประตูนี่หว่า ไปหาโปเกมอนเลเวลต่ำๆดีกว่าเฮ้ยเลเวลสูงๆดีกว่า ติดอีกแล้ว นั่น อ้าวเอ้ยจะดึงกลับมาทำไมโอ้โห โยโย่ฟองฟอง เราจะไปที่ไหนกันดี ไปหลังเมืองดีกว่าครับ คิดถึงคาบิกอนน่ะเรายังไม่ได้จับเลย มันตัวใหญ่มากมันเลเวลสูงด้วยครับ คาบิกอน ไหนวะ ท้ายเมือง อันนี้มันอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร เข็มทิศ หมดลงเรื่อยๆครับเข็มทิศเนี่ย เฮ้ยมอนเฮ้ยนึกว่าโปเกมอนโห นึกว่าโปเกมอนน้ำตัวใหญ่ใหญ่ โอเคหลังเมืองใช่ไหมตรงเนี้ยที่เราเจอคาบิกอนเลเวล41อ่ะ แถวเนี้ยมันน่าจับมากครับ เฮ้ยังอยู่หรือเปล่า ไม่เจอครับ โอ้คาบิกอน อันนี้เป็น NPC ครับถ้ามีเลเวลติดบนหัวเนี่ยแสดงว่า NPC นะครับผม คาบิกอน หาไม่เจอว่ะ เดี๋ยวไปสำรวจแถวที่มีน้ำครับ ทางนู้น ไปหาโปเกมอนน้ำก็ได้เมื่อ ว่า part ที่แล้วเราหาโปเกมอนน้ำที่มัน ตัวเล็กๆได้นะครับ เอ้ยตัวใหญ่ใหญ่อะแล้วก็มีเลเวลสูงด้วยอะ ต้องเอามือทุบแล้วไปจับมา อีวีอีกแล้วไปทางไหนดีวะ มีแต่ NPC เต็มไปหมดเลยโหโปเกมอนป่าไม่มีเหรอ ไปหาแบทไรเดอร์ดีกว่า เฟรม
นี่ไงนี่ไงโปเกบอลนี่ไงโปเกบอลโอ้โหใช่เลย
ว่าไปนั่น monster เว้ยเอ้ยนั่นโปเกมอนเว้ยอ่ะเฟรม
<laughs> เออ
มานี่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 ตามพี่มา
ครับครับ มานี่มานี่ครับอันนี้
เดี๋ยว จะไป market ตามมา
ตลด
market ไปซื้อโปเกมอนไง
แล้วซีดนี่คืออะไร
ซีนั้น ก็มันเล็ดพืชไงจะปลูกข้าวเหรอ
อ๋อเอามาปลูกได้ด้วยเหรอ
นะไม่ได้
เออแค่นั้นแหละโยนมาให้ทำไมเนาะ
เพราะเรา ทุบพื้นไม่ได้ไงมานี่มานี่นี่ market อยู่นี่ market อยู่นี่ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้
อ้าวไม่ใช่ว่ะ market อยู่ทางนี้
เวอร์วอเออจะบ้ากันละมัง
นี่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 โปเกมอน market
อื มโปเกมอนมาเกต
อันนี้ขายของ
เซลโอ้ขนนกได้มรกตเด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 
เฟรมเอาไปขนนก
นี่ได้ได้ได้
เฟรมล้างขนนกปลา
ไหนไหน เฮ้ยแปลมาจากไหนเนี่ย
ก็ไปตีโปเกมอนมาไงขายซะเอา
โปเกบอล
ไปขายเอาไปขายเอาไปขาย
โอ้ รู้แล้ว
อันนี้เนี่ยขาย เอา
อืม
ขนนกเนื้อแล้วก็เอาปลาไปขายที่คนนี้ เสร็จแล้วก็เอามาซื้อโปเกมอนที่คนนี้เข้าใจไหม
อ่าเข้าใจครับ ได้มาสองอันแล้วเนี้ย อุ๊ปลาอยู่ไหนปลาไม่มี ไม่ใช่
ปลา
อันนี้ดีกว่า
เฮ้ยปลาเขาไม่รับแล้วว่ะ
ปลาไม่มี มีที่หญิงเหรอ
โรบินฮูดมา
นี่อะไร แบนเกอร์คืออะไรวะ
ฝากเงินหน่อย
วูบล็อกไอ้ยาชิชะเฮ้ย
โอเคได้โปเกบอลแล้วยัง เนี่ย
เดี๋ยว
เร็ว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 ได้แล้วยัง แบงเกอร์แกไปคุยอะไรกับมัน โอ้โห
คืออะไร
มันเอาเอ็มเพลโลไปแลกเอ็มเพลโลเป็นก้อนไง โอ้
อ๋อแบงค์ ได้มาสองก้อนนะครับ
โห โอเคปะ เอา
นะห้อง
ซื้อโปเกบอลไม่ได้หรอ
ครับยังไม่ได้มีอยู่สองก้อนเลย
งั้น เอาไปหนึ่งอันอ่ะพี่ให้อันเดียวพองก
อันเดียวพองกแหมตบเลยตุบ
ให้อันเดียวพอ
ไอ้ยะเก็บไซเบอร์เข้ากล่องอยู่ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยตบเลยตบ
เฮ้ยของพี่ โหเสียงดังดัง
เอาละไป รถมา
โอเคปะไปกันเลยไปกันเลยไปเลย
เดี๋ยว
หาตัวที่เลเวลสูงๆก่อนเฟรมอันแรกระดับแรก
ไป
หาตัวที่เลเวลสูงๆแล้วมือทุบเลยแล้วค่อยจับ
อ่ะอย่างเช่นตัวนี้อู้นี่ไงนี่ไง
โอ้โหคาบิกอน เฮ้ยตัวนี้พี่ขอ
อ้าว
<laughs> ตัวนี้พี่ขอพี่ขอไปหาตัวอื่นคาบิกอนพี่หมายตาไว้ตั้งแต่
อ้าว
part หนึ่งละ
ครับแล้วเฟรมวิ่งได้ไหมเนี่ยเฟรมเจอสเน็คชาตีเอาด้วย27
ฮะ โดนดักตีใช่ไหม
ครับ
วิ่งไม่ได้หรอกต้องสู้มันให้แพ้เฟรมแพ้แน่ กลับโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วกลับมาใหม่
ไม่คิดจะช่วยเลย
ช่วยไม่ได้ไง
มันวิ่งไม่ได้เหรอ
มันช่วยไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้โดย
อู้ตาย ตายเลย
ตายเลยใช่ไหม
นะช่วยกันตีตัวนี้ดีกว่า
เอ้ยงูมาหาพี่ว่ะ
ดีใจด้วย <laughs> ใครได้ตัวนี้เอาไปใช่ไหม
โอ้โห ไม่เป็นไรโอ้พี่ชนมันไม่ค่อยเข้าว่ะ
แม่
เปลี่ยนโปเกมอนให้เป็นไอตัวนี้ก็แล้วกัน เฮ้ยเฟรมคาบิกอนพี่ขอ
เอาไปเถอะกำลังตีให้เลือดอยู่
ไฟดราก้อนสไลด์ใส่เข้าไป ไปเลือดลดเยอะเลย พ่นอีกทีหนึ่ง โอเคตายละ โหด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 คาบิกอนช่วยกันตี
อ้ว
ช่วยกันตี
ถูกคิกอ่ะ
ฮะ อ้าวเฟรม
ถูกคิก
โดนคลิกเหรอ
ครับ
ใครคลิก คาบิกอนคลิกออกเกมใช่ไหม
ฮีโร่มีคนเรียกอะ ฮีโร่มีคนเรียก
อ้าว โดนคิกอ่ะ
ก็แกเขาเรียกอ่ะ เขาบอกว่าห้ามตีโปเกมอน แล้วก็จับ
อ๋อไฮ อ๋อเขาห้ามเขาคือว่าถ้าจะใช้วิธีถ้าจะใช้วิธีเนี้ยห้ามให้แอดมินเห็นไงโอ้โห
อ๋อ
เอ้ยแอดมินมาอยู่ข้างหลังก็ไม่บอกโอ้ sorry
ก็เรียกก็บอกแล้ว
SORY ถ้าจะใช้วิธีเนี้ยห้ามให้แอดมินเห็น เออเข้าใจไหม อ้าวโปเกมอนพี่หายว่ะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เขาบอกว่าถ้าเราทำอีกรอบจบ แบนทันที
โอเคโอเคโอเค จึ๊บจึ๊บ
อย่าไซเบอร์เขาอยู่นี่
ผม พี่จะ battle อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แหมพี่จะ battle ไง โอ้โห
งั้นเดี๋ยวมา
เฮ้ยตายว่ะเฟรมว่ะ ตีแรงแรง เอาเฟรมไปไหนวะ จึ๊บ โน
ตายใช่ไหม
ตายแพ้ว่ะ
เออดีใจด้วยนะครับ
ไปไป ไป ไปไป
นะ
ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ดิวะ
โอ้
ไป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 
ไก่มากเลย
โปเกมอนเซ็นเตอร์ แม่งแอดมินมา on อะไรตอนนี้วะ
อ้าวระวังได้แต่ทำไม
มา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  ให้ไวให้ไวให้ไว
เฮ้ยระวังของได้ด้วยดูนี่ดิ
ไหน
นะขนแกะเห็นป่ะวางอยู่กลางทางข้างหลัง เต็มวางนั่น
วางได้ปะ มันไม่มี permission ไงมันแค่ให้เราอะไรวะ ให้เราอยู่ที่ game mode 2
เออ
ไปทางไหนดิ ทางไหนวะลืมไปละจำได้ทางนู้นนี่หว่าไอ้เฟรมเอ้ยพาพี่หลง
นู่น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 
พาพี่หลงพาพี่หลงทางนู้นทางนู้นทางนู้น
นู่น งูแม่งวน
ไป
อย่า แล้ว
แน่เพิ่งรู้เนี่ยเขาว่าห้ามตีแล้วเนี่ย
โอ้โหของจริงเขามีกันที่ไหนล่ะเฮ้อ
อุ้ยมีดิโอ้โหขนาดซาโตชิรู้ไหมว่าโปเกมอนตัวแรกที่เขาได้มายังไง
ขโมย
ไม่ใช่ โดนอะไรก็ไม่รู้เอ้ยรู้สึกว่าจะเป็นเหนื่อยจากการไปสู้จากคนอื่นมาเสร็จแล้วก็ซาโตชิก็จับแม่งเลยประมาณนั้น
มากกะละมัง
แล้วก็โปเกมอนตัวที่เหลือของซาโตชิมันก็ตามมาเองไง
ซาโตชิ
ตามมาเองทั้งนั้นเลยนะจะบอกให้ทุกตัว คือว่าเป็นคนดีไงโปเกมอนรักเลยตามมาทุกตัวเลย
ข้างในไม่มีอะไร
ยิมไม่มีอะไรหรอกปะไปหามอนเตอร์ไปหาโปเกมอน ถ้าเฟรมอยากเก่งนะต้องไม่ให้เอ็มมินเห็น
ปิกาจูปิกาจู
ปิกาจู
เดินไปเลยเซเบอร์
เก็บเลยให้เฟรมเร็ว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 
ไม่ดูแอดมินให้อยู่
อะไร
นู่นแอดมินนู่น
บัตเทิลเอา บัตเทิลเอาโอ้โหอย่าไปทุบมันเลเวล7เอง จับเลย
ได้แล้วเหรอ
จับเลยสู้ไหวเฟรมสู้ไหวปล่อยเลย
เอาแม่งเลย ทุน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 
สู้มาเลย
ที่แก
ปีกา
แตกเลือด
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
อ้ว
เดี๋ยวพี่ช่วย
โหตายเลยยังตายยัง
ตายละ ดับโกสโตนด้วย
โอ้โห ย่างเกรียน ไปทำอะไร
ทำอะไรเดี๋ยวเอ็มวินเห็นนะเว้ย
เก็บ
ไปเก็บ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 
โอ้ยจะหิวยังไงวะ
ฮะ potion ไม่มีหรอ
No don't have anything
นี่เฟรมฮิวตรงนี้ได้ฮิวตรงนี้ได้มานี่มานี่ตามมา
เออจริงด้วยจริงด้วยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตามมาตามมาตามมาตรงนี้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 
เอาสุดท้ายละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วตึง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 
ไปฮิวตรงนี้ได้เดี๋ยวพี่จะเก็บเลเวลกับ อาร์ซบ็อกอาร์ซบ็อกอาร์ซบ็อก
อ่ะซื้อบอก
บ็อกบ็อกบ็อก
เห็นละ
บ็อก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 ห้อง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  เอ้าหายไปไหนจะจมดินแล้วเว้ย มันจมดินว่ะ
บล็อกเสือ
ลิฟแฟโฟบัตเตอร์ไหน ซ่อมโปเกมอนเสร็จแล้วยัง
จะเหลือเสร็จแล้ว
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นนะ ลิฟแฟโฟบัตเตอร์ โอ้โห
อ้าวขว้างโปเกบอล เผลอไปกดขว้างโปเกบอล
เขาไปเก็บดิ
ที่ไหน
เฟรมคว้างไว้ที่ไหนอะ ถ้าไปคว้างใส่ตัวที่เลือดเต็มๆก็เสียไปอะ
โอ้โห เปล่าขว้างเล่นๆไง
โอ้โห พี่ว่าขี้เกียจตามหาแกแล้วว่ะพี่ไปเก็บเวลของพี่ดีกว่า
โอ้ก็ข้าเล่นไม่เป็นนะ
เออ แล้วแกวิ่งหนีพี่ไปอ่ะโอ้ยขี้เกียจตามแล้ว
ไปเก็บโปเกบอลแหม
ชน เฮือทีเดียวตาย เบี้ยวอัพกันเลยทีเดียว โกดัก
ปั๊บ
เมตาพอดโอ้โหเมตาพอด
รอค่าเก็บเยอะด้วย
เป็นตัวที่โจมตีเราไม่ได้ <laughs> เป็นตัวที่เอาไว้เก็บเวลเมตาพอดอ่ะ ต่อไปเป็นอะไรโกดักอีกแล้ว
อยู่นะไฟอีกนิดจบแดกแม่ง ตับ เรียบร้อยเรียบร้อย
ชนะ
ไปชัยชนะ
เป็น ก็ชนะ ABC ไอ้เนี่ย NPC ดูเลเวลที่บนหัวมันด้วยมันจะมีอะไรวะมันจะมี โปเกมอนเลเวลประมาณเลเวลมันน่ะ รีบแฝงผมวัดโต เฮ้ยคาบิคอนอยู่ไหนมะ
แอดมินแม่งคุมเข้มมากเลย
แอฟบี แอฟบีไม่บินไปบินมา
อุ้ย NPC เราต้องหลบหน้า NPC มันเปล่า
ต้องหลบทำไม NPC เฉยๆ
เดินผ่านได้ไหมเนี่ยโอ้ได้แล้ว
อ้าว
ผิดอัน
ผิดอัน สู้เฟรมจะคว้างโปเกมอนทำไมเดี๋ยวก็เสียฟรีหรอก เฮ้ยขนนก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 เอาจะตีตัวพี่ใช่ไหม
ไม่เห็นโดนเลย ขอแหม่
แหม อ่ะเอาไปขายอะ
สงสารหน่อย
เอาไปขายเอาไปขาย
โอ้โห ไหนได้เยอะจัง
ว่าไปพี่ตีไม่กี่ตัวแล้ว ตัวนี้แจ็คเลเวล7
ตัวนี้เวล5เว้ย แดกมัน
ไป
อ๋อทำไมโอ้ตรงนู้นมีสเน็กเยอะแยะเลย
ไฟ ชนอย่างเดียวเลยตัวนี้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เลเวลเยอะสุดของพี่ละ เก็บเวลตัวนี้แหละ กัตเตอร์ฟรี ชนทีเดียวตายอ่ะสบายไหม
อ้าว
จะสู้เหรอ
กดผิด กดลันไป
จะสู้เหรอ <laughs> พี่เลเวลเยอะนะ
กดลันไปไม่สู้ไม่สู้ อู้
เออ ตาย หานกก่อนหาตัวที่มันเป็นนกอะเฟรมตามพี่มาอ้าว โอ้ยหนีไปไหนก็ไม่รู้อีกแล้วอ้าว เจอตัวเลเวล27ไล่ฆ่าว่ะ
ไม่รู้ละแยกทางกันจบ
จบแล้วก็มาเจอกันใหม่ปีหน้า
เออ
แล้วเฟรมไปไหนทำไมไม่มาเก็บเวลด้วยกันล่ะ
ตายโปเกมอนตาย
อ๋อ
ใครไม่รู้
<laughs> จริงด้วย ก็เองขว้างโปเกมอนใส่โปเกมอนฆ่าครับมัน battle คนเดียวไง
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเอง
แหม เงิบเลยทีเดียวนะ
ไฟ
โปเกบอลเอ็มซะด้วยที่ใช้อยู่ตอนนี้ ต้องเป็นโปเกบอลเอง
เออยู่ตรงไหนวะ เฟรมที่ซ่อมโปเกมอนอยู่ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่ซ่อมแล้วเขาเรียกว่าพยาบาลเออโห
นี่เจอละอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
มิสเตอร์จิมอยู่ไหน
เจ้าอยู่ไหน
เจอละเจอละเจอละนู่นนู่น
นี่
นู่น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 ตัวอะไรวะเนี่ยคนนี่หว่า
เจ้ากับข้ามาสู้กัน
แอดมิน ไม่เห็นเมื่อไหร่อ่ะเอามือทุบแล้วก็ค่อยจับได้เลย
ต้องรอดึก
ต้องรอดึกๆไม่ใช่ตอนนี้เท่าไหร่ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว
ๆ <laughs> เหรอต้องรอเช้าๆหน่อยแอดมินหลับ ต่างประเทศนะ
ต่างประเทศเอ็มมิหลับตอนเช้า
<laughs>
โอ้โหชั่วร้ายขนาดนั้นเลยเอง อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยพี่ไปซ่อมมาแล้ว หัวเราะอะไรวะ
เดี๋ยวจะได้จะ
จึ๊บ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  ไปจับโปเกมอนปลาปะ อยู่ที่น้ำอ่ะ
เดี๋ยวตีตัวนี้อยู่ อย่าแก้มอย่าแก้ม
เมตาพอดเหรอ
<laughs> มาเปล่าตีกับ NPC ตัวนี้อยู่
อือหือ ไฟ
มันน่าจะมีเสียงซาวแท็กมา
ฮัลโหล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 เฟรมฮัลโหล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 
ฮัลโหลเฮ้ยหลุดว่ะรู้สึกว่าเซิร์ฟแหลก
หลุดว่ะ หลุดว่ะเฟรม
ๆเหมือนกันแหละ
มันไม่ยอมเก็บโปเกมอนอ่ะ
รู้สึกว่าจะกระตุกเลย
ไม่ยอมเก็บอ่ะ
กระตุกครับ
กระตุกครับ
รู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะไม่ได้เรื่องเลยนะ
เปิดเองไหม
มีตัวเปิดเหรอ
มีเยอะแยะ
เอามาดิเดี๋ยวเปิดให้